สวนนี้ใช้ปุ๋ยอะมิโนสิงห์ใหญ่ สิบสอง หกสิบสอง ในการเบ่งพูขยายลูก
ข้อวันนี้จะเอาหน่อยเดียวเอาสองตันข้างวันนี้เอาแต่ละลูกแต่ละลูก ไปนู่น เออ ของก็ดีเป็นอย่างนี้นะโปรแคปอะแม่ สรุป ภูเป่งเป่ง
ภูสวยมาก
ครับ
คือเต็มเต็มมาสี่ภูแน่นอน
ใช่
เต็มเต็มมาสี่ภูแน่นอน
เผลอมีห้าภูหกภูแต่ตัวใหญ่จริงๆอ่ะ
เออ
ภูนี่เป่งเลยอ่ะภูเนี่ย ใช้ได้เลย ก็เหมือน สิบสองสิบสองอ่ะถือโอเคนะถือว่าได้นะ
โอเคไหม
ถือว่าได้เลยขนาดใส่ไปวันนั้นผมมาประมาณไม่ถึงห้าวันเนี่ยมาแล้วไปดูผิดตาเลยอ่ะขนาดเจ้าของสวนบอกผิดตาเลยอ่ะ
ปิดตาจริง
สิบสองหกสองอ้าวพี่วันนี้
ผิดตา
สวัสดีครับ
โทษนึกว่าใคร
<laughs> แต่งตัวเนื้อไข่
ลองแนะ
ไม่เจอกันนานจำ
อันนี้เจ้าของสวนเนี่ย
โธ่
นี่คือพี่ทนาย
พี่นายไปแอบอะไรตรงนี้
เราก็ได้เจอพี่ทนายด่าเราไม่แลไม่ได้แล้วปีนี้สวยสวยหมด
สวยสวยปีนี้ถือว่า
จำต้นเล็กที่มายืนคุยตรงนี้เห็นไหม
เนี่ยที่ใช่ที่ที่ลุงตีว่ามาลาดไงแล้วรัดเอารัดเอาไง
พุ่ง พุ่งพรวดเลย
เนี่ยมันมันมันโอ้มันปิดตาจริง
โอ้โห
ผิดตาไปเลย
พี่ถูพี่ตาไหมพี่นาย
อ่า
ใช่
โอ้โห
มัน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 เขาเรียกอะไรมันทรงมันไม่รัดอะอยู่หลายปีแล้ว
มันไม่เป็นรัดละมันทรงอยู่เลย ไม่ไม่หือไม่อือเลยไอ้ง่าย
ก็มันเหลืองขนาดนั้น
เออมันเหลืองไง
เว้ยเห็นวันนี้ก็ดีใจนะพี่
ใช่ใช่มันมันมันเหมือนตอบโจทย์อะ
แล้วแล้วต้นใหญ่มันฟื้นหมดเลยพี่
ฟื้นหมดเลยฟื้นหมดเลย
ไงพี่ทนายเป็นไง
สวนญาติกันนะเนี่ยอีกเดี๋ยววันเขาบอกเฮ้ย ทำไมใบมันดำดีจังมันฟื้นมันฟื้นได้ไง
อ๋อเพื่อนเพื่อนบ้านเรานะ
ญาติกันญาติกัน
ใช่
อย่าเขาเห็นเราตลอดเวลา
ตัดกันนะ ใช่เห็นนี่
ใช่ใช่
จากเหลืองเหลือง
คือเห็นเห็นคือเห็นตลอดเวลาว่ามันเป็นยังไงเนี่ย
เออ
คือมันเหลืองไม่น่าไม่น่าจะเป็นแบบนี้ได้อะ เขาเพราะมันยังน้อยเป็นปีช่วยอะไรเป็นปีอะแต่แต่ไม่ใช่อะ
โอ้
คือ
แค่
แล้วได้ลูกอ่ะ
คือคือคือมาทั้งใบทั้งลูกเลยอ่ะ
ใช่ คือเราได้
อืม
มาได้ทั้งใบทั้งลูก
ขายอ่ะ เหมือนนะว่าปีนี้จะได้ขายลูกไหม
อ่า
กังวลวิตกกังวล
คิดอย่างเดียวว่าเอาต้นก่อน
ต้นก่อนอ่ะอ่า
เอาต้นให้รอด
อันนี้ของแถมดิทั้งนั้นนะเอาไอ้ของแถมเรากลับไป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 
<laughs> มันยังไงอะของอ่ะ
อันนี้ไม่ตั้งใจเอาไง
<laughs> คือคือมัน เหมือนว่ามันเราก็ดีใจภูมิใจที่เรามันได้เจอแบบนี้มาไงมันก็ถือว่าโอเค
พี่ทนายค่ะเชิญ
แล้วลูกสวยด้วยพี่ทนาย
นี้ให้น้องหน่อยค่ะหน้าหน้าพระเอกนกดำ
ครับ
เดี๋ยวพี่ทนายต้องไปช่วยเขาไอ้นี่ไง
เออ ไม่เป็นไรเออ
ช่วยไปเข็น
เออเป็นไรก็ไม่ลูกน้องอยู่ใช้ได้อยู่เออโหย
เนี่ย โอ้โหแล้วพี่นั้นมันเบ่งสวยขนาดเนี้ย
ครับใช่ใช่
เบ่งเลยสวยแล้วเบ่งแบบภูสวย
มัน มันมันมันไม่กี่วันนี้เองนะตอนนั้นตอนที่พี่ยังไม่ได้ใส่อ่ะใส่
สิบสองหกสิบสอง
สองหก
ใช่
ผมมาเดินมาดูแล้วมันเอ๊ะมันไว้เยอะไปเปล่าลูกมันยัง
มันแลมันแลเล็กไปหน่อยไง
มันยาวๆ
โอเค
มันยังไม่พองอ่ะทรงสวยจริงแต่มันภูไม่บีดเนี่ยภูไม่ดีด
ใช่
โอ้โหนี่มันอ้วน
ใช่มันต้องให้ภูดีดแบบพองๆแบบเนี้ย
เนี่ยเนี่ยมันเป็นรอยแตกพี่พี่ทนายเห็นไหม
ใช่
นี่เนี่ย
ใช่
กล้องดูอะใกล้ๆ
มันให้ให้ภูมันดีดไงให้ภูมันดีดออกไง
โอ้โห
พอพอวันนี้มาเดินดูเฮ้ยมันมันมันปิดตาไปเลย
เออ นั่นผิดตามันเร็วใช่มันมันเร็วไง
มันเริ่มเป็นกระปุกเนาะ โหนี่ยอมเลยเนี่ย
คือถ้าเราไม่ไม่สังเกตเราไม่รู้ไงว่าเออมันเนี่ยมองมองแต่ละภูมองแต่ละลูกอีก
เนี่ยมองมองมองไกลผมเห็นมันแตกเขียวๆนะ
ใช่ใช่ใช่มันขยาย
แล้วมันเป็นเนื้อเขียวเนื้อเขียวเลยเนี่ยตรงตรงเปลือกอะ
เนี่ยเนื้อขยายออกมาไงมันไม่ขยายขยายเสียไงขยายมันยังมันยังสวยไง
โอ้ยสมคำล่ำลือไหม
มัน ใช่ใช่มัน
สิบสองหกสิบสองนะ เอฟซี
ใช่ สองหกสิบสองมันถือว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะ
ขนลุกเลย แล้วตรงนี้มันปูด
ใช่มันพองไงมันขยายไงทำให้ทำให้เนื้อได้มากกว่าไง
นี่อันนี้เครือใหม่ๆที่เป็นเขียวๆนะ
ใช่ใช่มัน
ถ้าสังเกตดีๆนะ
มันก็ภูขยายขึ้น
นี่เนี่ยมันมันเขียวหมดเลยตรงเนี้ยมันปูดออกมาเนี่ยนะเหมือนหมดเลยอ่ะ
เนี่ยมันขยายขึ้นเนี่ยภูมันมัน
อุ้ยขนลุก
มันดีดขึ้นมามันดีดขึ้นมาได้
พี่บรรจงยิ่งบ่นอยู่ว่าปุ๋ยมาช้า
มาช้าทำมาเร็วกว่านี้ได้โอ้โห มันจะมีเล็กไงกวินมันจะสวยหมดแต่ไอ้รุ่นนี้ของเขาผมไม่ได้แต่งไงคือมันมันเป็นก่อนแล้วเราแต่งมามันก็ไม่โตแล้วไง
ตูดแหลมๆหน่อย
ใช่ไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้ไซส์เนี่ยสมมติว่าผมจะไม่เอาไว้เลยนะจะตัดทิ้งหมดจะไม่เอาไว้แต่นี้ว่ามันเป็นก่อนก่อนที่เราจะแต่ง
อ๋อรุ่น รุ่นนี้เรา
ใช่รุ่นแรกไงรุ่นแรก
ก่อนเรามา
ถ้าเราแต่งไปมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ขายเอาไว้แล้วอ่ะมันแก่จะแก่แล้วเนี่ยเราถูกเอาไว้ขายเป็นค่าปุ๋ยก็ยังดีกว่า
อ่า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  โอ้
อ่าก็เลยก็ต้องเอาไว้เนี่ยมันเงี้ยผมไม่มีรุ่นรุ่นนี้ไม่มีนะไม่ดูไม่มีนะไม่ไม่มี
อืม
เดี๋ยวที่เดินดูได้เลยเดินดูได้เลย
อุ้ยได้บนลูกทำไมมันสวยอะ
ไม่มี
ดูดิ
อันนี้ตัดไป ครึ่งหมดละ
มันกลมไหม
เนี่ยตัดหมดแล้ว
ใช่ไหมพี่นาย
ครับ
ที่บอกว่ากลมๆคืออันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมันเบ่งมา
ไม่ใช่กวินเดินดูได้เลยของเขาสวยๆเลยลูกอ่ะมันมันไม่ไม่เก๊เลยนะลูกขึ้นมาสวยสวยเลย
สวยมาก
เข้ามาทุกวันเนี่ยแอบดู
โอ้ย
เนี่ยฮะเดินเที่ยวดูเดินเที่ยวดู
ไซส์สวยอ่ะ
อันนี้มันตัดไปแล้วมันไอ้รุ่นพี่มันเอาไปหมดแล้วไงเหลือรุ่นน้องไง ก็เต็มต้นอ่ะร้อยพันลูกอ่ะคิดดูไอ้หมดแล้วอ่ะ
จาก
คือ
ป่วยๆที่ว่าจะเอา
ไอ้ไม่ป่วยนี่แหละไอ้ป่วยนี่แหละ
ที่บอกจะเอาต้นนะ
ใช่ใช่
แต่มันร้อยกว่าลูกเลยตอนนี้
อ่า
ที่ว่าเอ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 าต้นไปก่อน
เอาต้นไว้ก่อนนะปีนี้ โอ้ย
เนี่ย
นี่ต้องให้เครดิตคนดูแลด้วยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยลองคิดดูเนี่ยเราเราอ่ะมันเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โห
แล้วลูกให้มันเสมออ่ะลองคิดดูอ่ะ
กล้องแพนเห็นหรือเปล่าวะนี่คือป่วยที่เราบอกว่าจะรักษาต้นไว้ก่อนนะ
ใช่ ต้องรักษาต้นไว้ไงมันมันแล้วก็
แต่มันมันสามารถเอาลูกได้ด้วย
อันเนี้ย อันเนี้ยมันใบน้อยมันใบอ่อนไงมันมันจะเลี้ยงลูกช้าเหมือนเหมือนของคนอื่นเขานี่เรามีตัวตัวดีฝ่าไงมันก็เลยโตได้ ไว้ขายได้
โอ้
เนี่ยเดินไปเทียบเดินดูได้เลยว่ามัน
อุ๊ยทรงมันใกล้กันหมดเลย
ผลออกมา ใช่คือ
ทรงมันใกล้ๆกันหมด
คนตัดบอกปีนี้จะไม่มีตกไซส์ไงมันจะมีสวยสวยตลอดไง
เดี๋ยวให้พี่ทนายไปจัดการเรื่องนั้นอันนี้ร่องรอย
สวยตลอด เนี่ยเพิ่งหว่านยังไม่ให้น้ำคือจะตัดดึงก่อนไงเดี๋ยวเคาะไปลง
อ๋ออ๋อ
เพิ่งหว่านมันตะวานก็จะตัดไงเนี่ยไปหว่านเขาหว่านหมดหว่านต้น
รอบนี้หว่านตัวไหนพี่
หว่านเอ็มโปรแคปเนี่ย
โปรแคป
ใช่กำหนดสามรอบไงสามรอบก็ใส่ห้าโลเลย
โอ้โหก็ต้นมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ใส่
ใช่ใช่ใส่ห้าโลเลยไง
ใส่น้อยไงเนี่ยเรายืนโดยโอ้โห
เนี่ย
นี่นี่
เนี่ยมันนะมันขยายต้นเนี่ยเนี่ยสองสมมติว่าของผมเนี่ยมันจะขยายต้นเล็กอะธรรมดาของผมนะต้นแปดปีเนี่ยจะตรงนี้เนี่ยพอพอก็เหมือนลุงตีอะผมไปดูของเขาทำไมเขาบอกแปดปีทำไมก็ต้นขนาดนั้น
ทำไมใหญ่จัง
ใช่มันขยายเร็วมากเลยผมนี่แหละผมเพิ่งมาทำเนี่ยโอ้รู้สึกขยายเร็วมาก
กล้องต้องเข้าแล้วนะนี่คือต้นป่วยที่เรารักษากันปีที่แล้ว
ใช่มันมันมันเหมือนง่ายแผลที่แผลที่
ฝั่งนี้ขยายแบบ
เนี่ยเหมือนต้นนั้นน่ะที่ลุงตีว่าไม่รอดไปดูเดี๋ยวไปดูลุงตีว่าไม่รอดอะแต่มามันมันออกมาผลงานออกมาได้ดีมากเลย
กล้องมารอบข้างนี้ด้วย
ผลงานดีมากเลยนะ
ให้ดูเป็นรอบๆเลยว่ามันรัดใหม่หมดเลย
มันรัดใหม่มันรัดเนื้อใหม่เลยมันจะแตกเนี่ยมันจะแตกเปลือกไปเรื่อยเลยอ่ะ มันขยายขยายเนื้อขยายเปลือกไปเลย
นะครับอันนี้คือแนวทางซานโฮโมเดลนะครับ เอฟซี
ใช่ใช่
นะครับ ต้นไหนที่ว่าไม่รอดแน่ๆ
นู่นตัวนู้นเดี๋ยวไปดูเลยลุงตีบอกตัวนี้ไม่รอด ผมว่ามันก็ต้องรอดดีไหมก็คุยกับทนายบอกเราดูแลของเรามันต้องรอด เนี่ยตัดหมดแล้วนะเนี่ยตัดหมดแล้ว
แผลทุกต้นเลย
ใช่ป่วยป่วยทุกต้นอ่ะ
แผลทุกต้นเลย
ทุกต้นไม่มีที่ว่าอันไหนจะว่าดีอ่ะคือเรามาแก้สถานการณ์ให้เขาได้หมดเลยทุกอย่าง
โอ้ นี่ร่องรอยเอ้ยไม่ต้นไหนไม่ป่วยดีกว่าพี่มีไหม
<laughs> เดี๋ยวยังหาไม่ได้นะไม่ป่วยอ่ะ
เอ๊ะ
มันหาไม่ได้
เอ๊ะอารมณ์เหมือนสวนพี่กิ่งอะนะ
คืออันนี้เรามาเรามาแก้ให้เขาไงมันก็ถึงมันถึงอยู่ได้ไงเนี่ยมองนะ
อ๋อ
ร้อยสามสิบปลูกมองลูก เนี่ยมองลูกเลย
โอ้ย ดูข้างบนสวยมาก
ใช่ใช่
โอ้แล้วข้างล่างนี่ป่วยไม่ไหวนะ
ป่วยป่วย <laughs> มันรัดเนื้อแล้วมันรัดเนื้อแล้ว
เอาพี่มันแตกแล้ว เอากล้องเข้ามาดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยมันรัดเนื้อนั่นไงมันเริ่มเนี่ยเนี่ยมันเริ่มรัดเนื้อนะเนี่ยมันเริ่มขยาย
นี่นี่กล้องเข้ามาข้างนี้เลย
เนี่ยมันเริ่มเนี่ยเนี่ยเริ่มขยายเปลือก
อันนี้อันนี้เปลือกที่เน่าปีก่อนที่เรามาแก้กันนะมาดูดูเปลือกเน่านี่
อ่าใช่ใช่ เนี่ยมันมันเริ่มขยายเนื้อเปลือก
นี่เปลือกเน่า
ไปเรื่อยๆเลย ใช่เนี่ยเปลือกเน่านะ
เปลือกเน่า นี่เปลือกเน่า
นี่เนี่ยเนี่ยมองนะเนี่ยมันขยายเนื้อนะเนี่ยใช่แล้วเนี่ยมัน
เห็นไหม ทีนี้มันดันออกมา
ใช่ดันออกมาเรื่อย
นี่นี่แตกแล้ว
เออมันรัดมันเนื้อมันรัดรัดเนื้อไง
ฝั่งฝั่งนี้ชัดมาก
ใช่มันรัดเนื้อมา
ฝั่งนี้มันรัดมาก่อนเพื่อน
รัดอันนี้อันนี้ก่อน
นี่นี่
เนี่ยอันนี้มึงรัดแต่อันนี้เพิ่งรัดในเพิ่งเพิ่งเนี่ยนะเนี่ยเพิ่งปีนี้เนี่ยเพิ่งใส่นะเนี่ยเพิ่งรัดใหม่เลยเนี่ยเนี่ยเพิ่งรัด
เอากล้องทันไหม
เนี่ยมันเพิ่งรัดใหม่เนี่ยปีนี้เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยปีนี้เนี่ยเพิ่งรัดใหม่เลยเนี่ยนะเปลือกกับรัดเลยนะ
ใครที่ว่าเน่ารอบต้นอย่าเพิ่งถอดใจใช่ไหมพี่
เนี่ย เนี่ยมันรัดเนื้อใหม่เลยเนี่ยมันรัดเนื้อใหม่เลยใส่ ไอ้ตัวเนี้ยโปรแคปถือว่าดีมากเลยนะโปรแคปเนี่ย
เออเราเราฉีดโปรแคลไปด้วย
ใช่ใช่แล้วเราเราผมรวบโปรแคลไปด้วยรั่วไปต้นต้นนั้นก็สองลิตรต้นนั้นก็ลิตรเดียว
หืม
คือรั่วไงรั่ว คือว่ามันตอบโจทย์อะสวนใครที่ว่านั่นน่ะถือว่าถ้าทำทันนะ ถือว่าหายแล้วก็ได้ได้เงินได้ได้เงินด้วย
ถามพี่บรรจงงี้ทางดินอะ โปรแคลโปรแคป
ใช่โปรแคลโปรแคป
แล้วใช้ยาอะไรช่วยไหม
คือมดยาลาทั่วไปมดยาท้องตลาดยาพวกที่ก็คายกันเชื้อรามันผมใช่
ยาเชื้อราทั่วไปนะครับ
ใช่มันเราเลือกสลับกันก็ได้
คอปเปอร์ฟอสอิทิลกลุ่มอะไรพวกนี้ได้หมดเพราะว่าอะไร
ใช่ไฟเที่ยวได้ได้หมดอ่ะ เมทาลิซิลก็ได้หมด
เพราะเราคุมทางดิน
ใช่ใช่
ไม่ให้มันดูดขึ้นไปนะ
คือถ้าเราทำดินเยอะเนี่ยมันไม่มีเชื้อราหรอกไม่เกิดไม่เกิด
อ่า
ของผมไม่เป็นเป็นราเลยของผมที่ต้นเล็กที่ผมทำ
ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยมันดูดเข้าแต่ทางราก
มาสองสามสองปีเนี่ย ใช่ใช่
ก็คือเวลาดินเป็นกรด
เพราะว่าตัวเนี้ยมันทำมันดูดรากเข้าไปเนี่ยใบเนี่ยแมลงจะไม่รบกวนเลย
โอ้ยเรื่องบอกไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
ไม่มีแมลง
ใบจะมันนะใบอ่ะใบจะมันเลยเราเราหว่านโปรแคปไปเนี่ยใบมัน
โอ้โหสุดยอดเลยดูดิ
ใช่ฮะผม คือเนี่ย
พี่
สวนเนี่ยคนเขาเนี่ยเขามีหลายร้อยต้นเนี่ยเขาก็ติดต่อให้ผมไปดูให้เขาของน้องชายเขาป่วย
รัด
เขาก็ไม่เชื่อใครไงเขาว่าเหมือนว่าเคยเชื่อเขาแล้วแล้วไม่หายอ่ะ
อืม
กลับทรุดลงอ่ะ
ก็คือในจันทบุรีอ่ะพี่พี่บรรจงเขารับดูแลด้วยเนาะ
ใช่ผมก็จะลงไปว่าใครจะให้ผมดูแลหรือว่าอะไรผมไม่ได้คิดค่าดูแลแล้วแค่ไปอยากให้เขาหายอยากให้ได้เงินไง
อ่า อ่า ก็คือเป็นส่วนคนรู้จักกันนี่แหละก็ไปช่วยดูแลจนจนปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่ามีคนอยากให้พี่บรรจงไปช่วยดูแลเพิ่ม
ใช่ เออ ใช่อยากให้ไปช่วยเดี๋ยวก็โทรมา
เอ๊ะจะกลายเป็นอาชีพใหม่หรือ
วันนั้นไปคนที่ตายสงขลาโทรมาบอกพี่อยู่ไหนผมอยู่สงขลาเออ
เออ
ผมก็เออถ้าอยู่จันทร์ผมจะไปไงเขาอยู่สงขลาโทรมาผม
เออ
ก็พี่ทำยังไงมันดีขึ้นมายังไงอย่างเงี้ยเขาบอกเขาอยู่สงขลา
นี่
ถ้าใช่ถือถือว่าดีใช่มันมันรัดเนื้อขยายเร็วมากเลยถือว่ามัน
แตกใหม่ ขนลุกอะพี่ โอ้ย จากที่ว่าตัดตัดกันระเบิดเลยนะตัดกิ่งตัดกิ่งทิ้งหมดเลยนะ
ใช่เออคือเราใช่คือเราเอาเปลือกทิ้งไงมันเน่าไงเน่าก่อนที่ก่อนที่จะเข้าผมจะเข้ามาเนี่ยก็ขูดตัดเปลือกทิ้งแล้วก็ล้อทิ้ง
แล้ว ให้กล้องแพนลูกข้างบนหน่อยปรับสงปรับแสงหน่อยว่าร้อยกว่าลูกนะครับจากที่การเราแค่ว่าเดี๋ยวจะเอาต้นไว้
โอ้โหมองลูกนะ ใช่เขาจะแท้เขาจะเอาต้นไว้กันเอาไว้ก่อนเพราะเอาให้รักษาต้นไว้ก่อนไง
ทำ ทำยังไงก็ได้ให้ให้ต้นมันยังอยู่กับเรา
ใช่เอารักษาให้ต้นอยู่ไว้ก่อน
แล้ว
ทีนี้มันมีผลตอบแทนมาเออหาย
แล้ว ถามพี่บรรจง สังเกตยังไงถึงว่ามันเอาลูกได้พี่
คือที่แรกมันว่ามันเรามีวิธีไงเราเราทำไปแล้วมันตอบโจทย์ขึ้นมาใบมันเริ่มเขียวอะไรเงี้ยมันก็ ถือว่ามันก็โอเคไหมเราเราก็ช่วยผมต้องช่วยนะคือเราฉีดอาหารทั้งใบเลยนะ
อ่ะเติมเพราะว่ารากยังมีปัญหาอยู่
ใช่ คือผมต้องเติมทั้งใบเติมทั้งลูก
เติมทางใบ อืม
ช่วยมันไง เราต้องเข้าใจด้วยเราต้องป้อนอาหารทางใบด้วยทั้งลูกด้วยไม่งั้นเขาไม่อยู่ให้เรา
อืม ก็พี่บรรจงมองว่าพอเรารักษาทางดินไปอ่ะใบมันมา
ใช่ ใบมาแล้วใบมาเริ่มเขียวเริ่มเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอจะเอาไว้ลูกได้หรือว่าไงพี่
ใช่ผมก็คิดว่ามันน่าจะได้แต่ผมก็ต้องหาวิธีคือเราพ่นใบด้วยพ่นลูกด้วยเอาอาหาร คือจะต้องรู้นะว่าอาหารตัวไหนที่ให้ไม่ลูกกินแล้วมันไม่แย่งกันเหมือนที่ลุงตีสอนผมนะผมก็หาวิธีตัวไหนที่มันเป็น
อืมอืม
เหมือนท้องตลาดบางอย่างต้องเลือกใช้ไงเลือกเลือกใช้ว่าตัวไหนมันเต็มสูบไหมอะไรเงี้ยเหมือนว่าเออแคลเซียมอะไรเงี้ยที่มันมา
ต้องเลือกต้องเลือกอ่า ตอนแรกที่เรามาพี่ทนายบอกว่าทำไงได้ให้ต้นยังอยู่กับเรา
ใช่ทนายเขาว่าพี่ มาดูให้ผมหน่อยเถอะมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวจริงๆเขาว่า แล้วผมก็มาเข้ามาดูแล้วมาเนี่ยมาลง โปรแคลแล้วก็ลงโปรแคปนี่แหละ
กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ฟื้นต้นได้นะเอาลูกเลย
ใช่เอาลูกไว้ให้เลย
อู้
แถมได้อันนี้ก็
เร็วมากอ่ะ
ก็สวนข้างๆที่บอกมันมันไม่ได้แล้วง่ายๆก็เอาไม่ดอด
ใช่ต้นนี้ป่ะที่ลุงตีว่าจะตาย
ไม่นู่นนู่น
ต้นไหนอีกอ่ะ
ไม่อีกยังมีอีก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาเอากล้องกล้องมา
ไม่ อ่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ